สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็เห็นกล่องแบบนี้อีกแล้วนะครับ เห็นกล่องบ่อยมากนะครับ ช่องผมก็ซื้อมาเรื่อยๆนะครับ ซื้อเข้าขายออก ซื้อเข้าขายออกนะครับ แต่ว่า ขายออกจะไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับ จะไม่ค่อยได้ทำคลิปให้เห็นกล่องนะครับ ก็ซื้อเข้ามานะครับ จะเห็นกล่องอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กล่องนี้ซื้อมาจาก กลุ่มซื้อขายนะครับ ก็คุณพี่ท่านนี้ก็ซื้อขายกันประจำนะครับ ผมซื้อกับ พี่เขาบ่อยนะครับ เหรียญก็พอที่จะซื้อมาขายได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในกล่องนี้ได้เหรียญอะไรนะครับ ก็ การซื้อขายออนไลน์นะครับ อยากจะแนะนำนิดนึงนะครับ ได้ของมาแล้วนะครับ อย่าเพิ่งแกะทันทีนะครับ อยากจะแนะนำนะครับให้บันทึกคลิปสั้นๆไว้นะครับ ก็คือเหมือนกับท่านซื้ออะไรสักอย่างนะครับในอินเทอร์เน็ตในโลกออนไลน์นะครับ ได้ของมาแล้วก็ แกะกล่องถ่ายคลิปไว้สักนิดนึงนะครับ เผื่อว่าของข้างใน ไม่ได้เป็นแบบที่ตกลงคุยกันนะครับ เราจะได้มีหลักฐานว่าอ๋อเนี่ยนี่ไงส่งมาแล้วที่อยู่เนี่ยชื่อผู้ส่ง แต่ว่าของอ่ะไม่ได้เป็นเหมือนที่คุยกันนะครับ เราจะได้มีข้อมูลอ้างอิงนะครับ ก็อันนี้ก็คือ <coughs> มายังไงอะประมาณว่าบันทึกคลิปก่อนแกะแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาแกะให้ดูเลยนะครับ ก็เป็นหลักฐานในการซื้อขายกันด้วยนะครับ แล้วก็จะได้แบบรีวิวให้ดูด้วยนะครับ ว่าเหรียญพวกเนี้ยขายได้จริง ผมก็มีการซื้อเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญนะครับ ต้องการที่จะขายก็เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ID ผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องเช็คเหรียญเฉยๆนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ รับซื้อด้วยนะครับ รับซื้อด้วย <coughs> แกะกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ น่าจะไม่เกิน 5 นาทีนะครับ ดูกันให้จบนะครับ <laughs> นี่นะครับ เป็นเหรียญ เห็นไหมครับ <coughs> เป็นเหรียญ10 บาทครุฑนะครับ อันนี้ก็คือนี่ 20 เหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวมาเช็คกันนิดนึงนะครับ ขออนุญาต นับเหรียญสักนิดนึงนะครับ เหรียญสภาพสวยนะครับ เป็นเหรียญที่ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็ตกลงพี่เขาลงขายแหละเขามีอยู่ประมาณ 50 เหรียญ แต่ก็คือผมก็ ซื้อมาให้กับ ซื้อมาขายอะนะครับ บางทีซื้อมาเยอะเกิน บางทีก็ เดี๋ยว ยังไงอะผมอะสไตล์ผมก็คือซื้อมาแล้วก็จะขายให้หมดนะครับ อันนี้ก็คือซื้อมาไม่ได้เหมาของเขาหมดนะครับ ซื้อมาแค่ 20 เหรียญนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจว่า FC นักสะสมได้กันครบหมดหรือยังนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนับเหรียญดูนะครับ ก็เช็คเหรียญ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ก็โอเคนะครับ 20 เหรียญนะครับ ก็ตกลง ครบตามจำนวนที่ได้คุยกันนะครับก็โอเคนะครับ การซื้อขายก็สำเร็จไปด้วยดีนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ การซื้อขายก็เราต้องรอบคอบสักนิดนึงนะครับ อันนี้แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ซื้อของเพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับ ก็เราก็ต้องระวังให้ดีนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องเช็คพ่อค้าก่อนนะครับ ว่าพ่อค้าเชื่อถือได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ <coughs> พอเราได้ของแล้วเราก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาแกะกล่องแล้วก็บันทึกคลิปไว้สักเล็กน้อยนะครับ อันนี้เหรียญ10 บาทครุฑนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมา ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือได้รับความนิยมสูงสุดเหรียญ10 บาท 61 แบบ 61 วาระ เหรียญครุฑจะราคาดีสุดนะครับ เคยขึ้นไปถึง 300 นะครับ ที่ขายกันนะครับ เหรียญละ 300 350 ก็มีนะครับ ช่วงแรงๆ แต่ว่าช่วงเนี้ยเหมือนกับราคาจะ drop ลงมาสักหน่อยนึงนะครับ ก็ราคามีขึ้นมีลงนะครับ อยู่ที่จังหวะใครขายได้ <coughs> ใครที่ขายก่อนหน้านี้ก็ถือว่าได้กำไร มากกว่าช่วงนี้นะครับ ก็การซื้อขายมันไม่แน่นอนนะครับ บางคนคิดว่า ยิ่งเก็บยิ่งแพงนะครับ อันนั้นก็ใช้ได้กับบางเหรียญ แต่ว่าสำหรับบางเหรียญก็คือต้องดูช่วงเวลาเหมือนครุฑเนี่ย ก่อนหน้านี้250 ขายได้แน่สภาพ UNC นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือจะอยู่ที่200 210 ราคาที่ผมขายออกนะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายก็มีตั้งแต่ 180 190 แล้วแต่สภาพนะครับ ก็คือ ต้องวิเคราะห์ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ฟังจากหลาย ๆ ที่แล้วเราก็ต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับเราต้องแบบ ยังไงอะคัดหรือว่าเลือกซื้อในช่วงเวลาที่มันแบบราคาถูกนะครับ หรือว่า บางช่วงที่ราคาสูงนะครับ เราจะขายเราก็ต้องขายช่วงนั้น ก็มันบอกไม่ได้นะครับว่าเหรียญ จะราคาขึ้นตลอด หรือว่าเหรียญจะราคาตรงลงตลอดนะครับ ไม่มีใครบอกได้นะครับ นี่นะครับก็รับซื้อนะครับ สภาพผ่านการใช้งานซื้อที่ 100 บาท เริ่มต้นที่ 100 นะครับ รับซื้อ 100ถึง150 บาทนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทครุฑแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พยายามไปให้เร็วจบคลิปดีกว่านะครับ เดี๋ยวเพราะว่ามีเหรียญเดียวเดี๋ยวจะใช้เวลานานเกินไปนะครับ ก็ซื้อจริงนะครับ ถ้าใครมีแบบนี้ผมก็ซื้อเข้าตลอดนะครับ ถึงแม้ว่า <coughs> จะไม่มีส่งมาขาย ผมก็หาซื้อตลอดเหมือนกับรายการนี้คลิปนี้ผมก็ซื้อจากกลุ่มซื้อขายนะครับ อันนี้ก็ 3,000 กว่าบาทเหมือนกันนะครับ 20 เหรียญ 3,000 กว่าบาทนะครับ นี่นะครับจำไม่ได้แล้วว่า 3,000 เท่าไหร่นะครับ ก็ <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ